点一盏明灯，照亮黑暗，照亮大地。点一盏明灯，照亮每个人的无。
สวัสดีค่ะ พบกับรายการโพธิประทีปกันเช่นเคยนะคะ จากสัปดาห์ก่อนนะคะ เราก็ได้จบพระสูตรของพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กันไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็จะพูดถึงพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์กันนะคะ ที่เรานำเรื่องพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์มาพูดกัน เนื่องจากเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนะคะ มีการแจกหนังสือของพระกษิติครรภ์ แล้วได้มีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ หลายท่าน ได้ส่งคำถามและได้โทรศัพท์มาถามกันหลายท่านนะคะ ทางทีมงานจึงได้จัดพระสูตรบทนี้ของพระกษิติครรภ์มา เผยแพร่ให้ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
โดยสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ยังจะไม่เข้าสู่เนื้อหาของพระสูตรนะคะ เราจะเริ่มเข้าสู่ว่าพระกษิติครรภ์เนี่ยมีความสำคัญในพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานอย่างไรนะคะ แล้วก็เราเนี่ย จะน้อมนำนะคะ ข้อดีของพระโพธิสัตว์พระองค์นี้เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงนะคะ และเราก็ทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ ท่านผู้ชมนะคะยังคงได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์วิศวภัทรเช่นเคยนะคะ เรากราบพระอาจารย์กันเลยดีกว่าค่ะ กราบพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ หลังจากที่เราได้มีการแจกหนังสือนะคะ พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์กันไปแล้วเนี่ย ก็พบว่าทางบ้านเนี่ยได้มีคำถามเข้ามามากมายนะคะ แล้วก็ทางทีมงานเนี่ยก็พยายามที่จะจัดส่งหนังสือนะคะจำนวนเท่าที่มีไปให้เนี่ย แต่ก็พบว่ายัง มีความไม่เพียงพอนะคะ กับ ผู้ชมที่ต้องการหนังสือนะคะ ทางรายการเลยก็เห็นว่าน่าจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์พระองค์นี้ค่ะ พระอาจารย์
เจริญพร
ค่ะ วันนี้ก็เลยจะ ขอความรู้นะคะ ขอความเมตตาจากพระอาจารย์ค่ะ ว่าพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรในพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน
เจริญพร พระโพธิสัตว์พระองค์นี้ ก็ มีความสำคัญมากพระองค์หนึ่ง ในพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน ในทางฝ่ายมหายานเราจะแบ่งพระโพธิสัตว์องค์สำคัญสำคัญอยู่ 4 พระองค์ พระองค์แรกคือพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ เป็นพระโพธิสัตว์แห่งปัญญา องค์ที่ 2 ก็พระสมันตภัทรโพธิสัตว์ เป็นพระโพธิสัตว์แห่งจริยวัตร องค์ที่ 3 ก็คือพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์แห่งความกรุณา องค์ที่ 4 ก็คือพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์
ค่ะ
คือพระโพธิสัตว์แห่งปณิธาน
ค่ะ
ดังนั้นพระโพธิสัตว์ทั้ง 4 องค์นี้มีความสำคัญเท่าๆกัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่าแต่ละพระองค์มีความเด่น มีความเป็นเลิศ มากน้อย เป็นเอกลักษณ์ที่ต่างกัน
ค่ะ
เช่นว่าเรื่องพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์นี้เนี่ยท่านมีความสำคัญในที่ว่าพระองค์ท่านมีปณิธานที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
ยิ่งใหญ่กว่าพระโพธิสัตว์องค์อื่นๆในประการที่ว่าท่านมีปณิธานว่าหากตราบใดสัตว์ในนรกยังไม่หมด
ค่ะ
ท่านจะไม่ขอตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นคำปณิธานที่ยิ่งใหญ่ พระโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ยล้วนแต่ปรารถนาที่จะโปรดสัตว์ให้หมดเหมือนกัน แล้วก็เบื้องอันเป็นที่สุดนั้นก็ต้องตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกัน
ค่ะ
เมื่อปณิธานของแต่ละพระองค์ได้ทำเสร็จทำครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ท่านมีปณิธานว่าตราบใดที่สัตว์นรกยังไม่หมด ท่านจะไม่ขอตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า
ค่ะ
มันเป็นคำพูดที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าสัตว์ในนรกเนี่ยเพิ่มปริมาณขึ้นทุกวัน
ค่ะ
สัตว์โลกที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกมีจำนวนน้อย
ค่ะ
มีแต่ว่ามาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว แต่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกมีจำนวนมากกว่า
ค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้ทำให้เราทราบไว้ว่าพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์มีความยิ่งใหญ่อย่างไร เพราะว่าปณิธานของท่านเนี่ยเหมือนกับว่าจะไม่มีที่สิ้นสุดเอาซะเลย
ค่ะ
เพราะสัตว์นรกมีแต่เพิ่มปริมาณมากขึ้นทุกที
ค่ะ
สัตว์นรกโปรดยาก เพราะมีวิบากกรรมหนัก มนุษย์อย่างเราๆนี้มีบุญบารมีก็จริงได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว แม้กระทั่งมนุษย์แต่ละคนแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยสั่งสอนว่าให้ถือศีลปฏิบัติธรรมฟังธรรมให้ทาน ก็ยังเป็นคนที่สอนยากก็ยังมี
ค่ะ
นับประสาอะไรกับสัตว์ทั้งหลายในนรก
อือฮึ
ซึ่งทุกเวลาทุกวินาทีเนี่ยได้รับแต่ความทุกข์ทรมาน ไม่ได้หยุดพัก ไม่ได้กินอาหาร ผู้ที่อยู่ในนรกร้อนเนี่ยก็ร้อนตลอดเวลาไม่มีลมเย็นเลย ผู้ที่อยู่ในนรกเย็นก็เย็นตลอดไม่มีความร้อนเลย คือช่วงสภาวะจิตใจไม่มีได้หยุดพัก ร่างกายก็เจ็บปวดทรมาน นั้นการจะได้ฟังธรรม การจะได้สร้างบารมีเนี่ยยากกว่าเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยมากมายยิ่งนัก นั่นจะทำให้รู้ว่าพระโพธิสัตว์องค์นี้มีปณิธานจะไปช่วยสัตว์นรกเหล่านี้แหละ
ค่ะ
เราก็ลองคิดดูว่า มันยากขนาดไหน
ก็คือมีปณิธานที่จะช่วยสัตว์นรกเหล่านี้ให้พ้นจากความเป็นทุกข์ใช่ไหมคะพระอาจารย์
จะช่วยให้สัตว์เหล่านั้นเนี่ยบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าให้หมดก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านก็ค่อยสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าองค์สุดท้าย
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นคำปณิธานที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
อย่างที่พวกเราเองเนี่ยบางครั้งแค่หิวข้าวเนี่ยก็โมโหหิวก็มี
ค่ะ
บางคนแค่หิวข้าวก็ไม่อยากจะทำอะไรละ คิดอะไรไม่ออก
ค่ะ
นี่พระโพธิสัตว์องค์นี้จะโปรดสัตว์ในนรกเนี่ย สัตว์ในนรกนั้นทุกข์ทรมานกว่าเราตั้งหลายเท่านัก
ค่ะ
กว่าจะบำบัดทุกข์ทางกายของสัตว์นรกเหล่านั้นให้ดีขึ้นแล้วเนี่ย ค่อยจิตใจสัตว์นรกเหล่านั้นอ่อนโยนลงและได้น้อมใจรับฟังธรรมได้แล้วค่อยหลุดพ้นเนี่ย มันยากมาก
อืมค่ะ
นะพระโพธิสัตว์องค์นี้จึงมีความสำคัญและได้รับสมญานามว่า
ค่ะ
พระมหาปณิธานกษิติครรภ์ราชาโพธิสัตว์ ว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่ปณิธานยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่าพระโพธิสัตว์ทั้งปวง
อืม ค่ะปณิธานเนี่ยถ้าเราพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือความตั้งใจใช่ไหมคะพระอาจารย์
เจริญพรความตั้งใจมั่น ความปรารถนาให้ต้องบังเกิดอย่างนั้นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะก็คือพระโพธิสัตว์พระองค์นี้มีความตั้งใจที่จะโปรดสัตว์ ในนรกภูมิใช่ไหมคะ
เจริญพร
ค่ะ
ในนรกภูมิ ในธรรมพระธรรมคัมภีร์กล่าวไว้ว่า ทุกขติ อบายภูมิ ในคำนี้หมายถึงนรกภูมิ เปรตภูมิ และเดรัจฉานภูมิ
ค่ะ
คือภูมิที่หาความเจริญไม่ได้ ภูมิที่หาความสุขไม่ได้
ค่ะ
พระโพธิสัตว์พระองค์นี้มีความสำคัญและก็มีความน่ายกย่องอีกประการหนึ่งคือ ท่านกล่าวว่า หากโลกธาตุแห่งใดแล้วก็สถานที่แห่งใด ที่สกปรก ที่มีแต่บาปหาความสุขไม่ได้ ที่ว่างจากพระพุทธเจ้า ที่ไม่มีพระธรรมคำสอน ที่มีภัยพิบัติ ที่มีการสงคราม ท่านจะไปที่นั้น
ค่ะ
นี่คือความเขาเรียกว่าความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญที่ไม่มีพระโพธิสัตว์องค์ไหนกล้าขนาดนี้ แล้วท่านเลือกที่จะไป
ค่ะ ค่ะ
ที่ไหนที่ยิ่งมีทุกข์ ที่ไหนที่ยิ่งมีความสกปรก ท่านจะไปตรงนั้น
ค่ะ
นี่คำพระสูตรของมหายานยกย่องท่านไว้อย่างนี้ เรียกว่าท่านมีความสำคัญมาก
อืมค่ะ
จนขนาดพระโพธิสัตว์ทั้ง3พระองค์ที่อาตมาภาพได้กล่าวแล้วในเบื้องต้นเนี่ย เช่นว่าพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ พระสมันตภัทรโพธิสัตว์
ค่ะ
พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ก็ ลุกขึ้นมาจากอาสนะมายกย่องพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์เหมือนกัน
ค่ะ
แสดงว่าพระโพธิสัตว์องค์นี้เนี่ยต้องมีความสำคัญมาก
อืมค่ะ
ถึงขนาดทำให้พระมหาโพธิสัตว์อีก3พระองค์เนี่ย
ค่ะ
ลุกขึ้นมายกย่องสรรเสริญ
อืมค่ะ
ซึ่งรายละเอียดเราก็อาจจะกล่าวในสัปดาห์ต่อๆไป จะเข้าถึงเรื่องเนื้อความของพระสูตรของพระองค์ท่าน
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้ก็จะ สอบถามถึงเกี่ยวกับประวัติแล้วก็ความเป็นมาแล้วก็ปณิธานโดยหลักๆของพระโพธิสัตว์พระองค์นี้นะคะ
เจริญพร
จริงๆพระโพธิสัตว์พระองค์นี้นี่มีชื่อเป็นภาษาจีนใช่ไหมคะน้องปุ่น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีพระนามว่าตีจั่งหวังผู่ซ่านะคะ ตีจั่งหวังผู่ซ่า ถ้าเกิดว่าจะแปลเป็นภาษาไทยแต่ละตัวนี่จะมีความหมายว่าอย่างไรบ้างคะ
เจริญพร ตัวตี้ก็แปลว่าพื้นดิน ถ้าแปลออกมาแล้วเป็นภาษาสันสกฤตก็คือกสิติ
ค่ะ
กสิติแปลว่าผืนแผ่นดิน ตัวจ้างตัวนี้ก็หมายถึงที่เก็บรักษาหรือหมายถึงคลันก็ได้ คัน ปตี้จ้างก็หมายถึงว่ากษิติครรภ์ ผูซ่าก็คือโพธิสัตว์
โพธิสัตว์อืม
คือพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์
ค่ะ แล้วไปเกี่ยวอะไรกับพื้นดินคะพระอาจารย์
คำว่ากษิติครรภ์นี้แปลว่าพระโพธิสัตว์ที่ประทับอยู่ใต้ผืนแผ่นดิน
อืมค่ะ
พระองค์ท่านประทับอยู่ใต้ผืนแผ่นดิน เพราะว่าท่านมีปณิธานเหมือนที่ได้กล่าวแล้วในเบื้องต้นว่าท่านมีปณิธานอันเด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นหลักของท่านเลยแหละว่าจะต้องโปรดสัตว์ในนรกภูมิให้หมดสิ้นจนหมด ท่านถึงจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า
ค่ะ
นี่เลยท่านเลยได้รับสมญานามนี้ว่ากษิติครรภ์โพธิสัตว์ โพธิสัตว์ที่ประทับอยู่ใต้ผืนแผ่นดิน
อืมค่ะ
ถ้าเช่นนั้น ในนรกถ้าเกิดว่ายังมีคนทำชั่วอยู่ พระโพธิสัตว์องค์นี้ก็จะไม่ได้ขึ้นมาหรอคะ
พระโพธิสัตว์พระองค์นี้ตามพระสูตรมหายานแล้วนะ ท่าน
ค่ะ
สามารถจะไปโปรดสัตว์ทุกภพภูมิอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ปณิธานหลักของท่านเนี่ยคือจะต้องโปรดสัตว์ในนรกให้หมด
อืมค่ะ
เหมือนกับพระโพธิสัตว์กวนอิมที่เราทุกท่านทุกคนเนี่ยนับถืออยู่
ค่ะ
ท่านก็ลงไปโปรดสัตว์ในนรกเหมือนกัน
อืมค่ะ
ลงไปโปรดสัตว์ในภูมิแห่งเปรตเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีปณิธานสายตรง
ค่ะ
ว่าจะไปโปรดสัตว์ในอบายภูมิเหมือนกับพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์
ค่ะ อืมอย่างนี้กราบถามพระอาจารย์เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทอะค่ะที่มีพระมาลัย ที่เหมือนจะโปรดสัตว์ เกี่ยวกับแบบนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเป็นพระองค์เดียวกันกับ พระตีจั่งอ้วงหรือเปล่าคะ
เจริญพร ตามที่อาตมาได้ค้นคว้าข้อมูลมา ก็ทราบมาว่าเรื่องราวของพระมาลัยเถระเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องที่พระภิกษุชาวสิงหลหรือชาวลังกาเนี่ยแต่งขึ้นมา ในราวพุทธศตวรรษเนี่ยที่ 7 หรือที่ 9 นี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เป็นเรื่องราวที่กล่าวว่าพระอรหันต์องค์หนึ่งเนี่ย สามารถ เข้าฌานสมาบัติ แล้วก็ถอดจิตไปในเมืองนรก
ค่ะ
พอเห็นสัตว์นรกเหล่านั้นปุ๊บสัตว์นรกพอเห็นพระเถระเจ้ามาก็ฝากบอกว่าพระคุณเจ้า เมื่อพระคุณเจ้ากลับขึ้นไปบนโลกมนุษย์แล้วเนี่ย ขอให้พระคุณเจ้าเมตตา ไปบอกญาติของอีฉัน ชื่อนั้นชื่อนี้อยู่เมืองนั้นเมืองนี้ ว่าตอนนี้ฉันอยู่ในเมืองนรก
ค่ะ
ได้รับทุกขเวทนามาก ขอให้ช่วยทำบุญอุทิศกุศลมาให้หน่อย พระมาลัยก็รับเรื่องราวรับสารจากสัตว์นรกทั้งหลายเนี่ยแล้วขึ้นมายังโลกมนุษย์ เมื่อมาบนโลกมนุษย์เสร็จก็ไปบอก ญาติพี่น้องตามที่สัตว์นรกบอก ญาติพี่น้องนั้นก็ทำบุญอุทิศกุศลไปให้
อืมค่ะ ค่ะ
สัตว์นรกผีเปรตเหล่านั้นก็ได้หลุดพ้นจากความทุกข์
อืม
จากนั้นพระมาลัยท่านก็ไปบนสวรรค์ต่อ ถอดนั่งสมาธิไปบนสวรรค์ต่อ ก็พบบรรดาเทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย เห็นว่ามีความสุข มีวิมานสวยงาม มีรัศมีรุ่งเรืองสว่างไสวก็เข้าไปถาม
ค่ะ
ว่าเนี่ยดูกรเทพบุตรดูกรเทพธิดาตอนมีชีวิตอยู่เธอทำกุศลสิ่งใดไว้ ในบัดนี้ถึงได้รับ วิบากผลหรือได้รับกุศลที่ดีอย่างนี้ เทพบุตรเทพธิดาก็เล่าถวายพระมาลัย ท่านได้รับฟังปุ๊บท่านก็ลงมาโลกมนุษย์ ก็มาสอนมนุษย์ทั้งหลายให้รู้อีกว่า เธอทำบุญอย่างนี้อย่างนี้นะ พอตายไปแล้วเนี่ยจะได้รับบุญกุศลอย่างนั้นอย่างนี้ เธอทำบาปอย่างนี้อย่างนี้จะได้รับทุกข์รับโทษอย่างนี้อย่างนี้
อืมค่ะ
ก็ทำให้มนุษย์ในโลกมนุษย์เนี่ยได้ทำความดีแล้วละเว้นความชั่ว
อืมค่ะ
ก็เลยทำให้เราทราบว่า พระมาลัยเนี่ยเป็นพระอรหันต์
ค่ะ
ซึ่งถอดจิตนั่งสมาธิไปนรกและไปสวรรค์ แล้วก็นำเรื่องราวของนรกของสวรรค์มาเล่าให้มนุษย์โลกฟัง
ค่ะ
แต่พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์เนี่ยเป็นมหาโพธิสัตว์ที่ปรารถนาพุทธภูมิ
อืม
และมีปณิธานมุ่งตรงที่จะโปรดสัตว์ในนรก
ค่ะ
นี่ก็เลยให้ทราบว่าคนละพระองค์กัน
จริงๆแล้วเป็นคนละพระองค์กันค่ะ
เพียงแต่ว่ามีหน้าที่แล้วก็มีบทบาทคล้ายๆกัน แต่ก็ไม่ใช่องค์เดียวกัน
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วทำไมบางครั้ง ผู้คนถึงบอกว่าไม่ควรจะนำพระกษิติครรภ์ไปบูชาในบ้านล่ะคะ
นี่เป็นความเข้าใจผิด
ค่ะ
อย่างร้ายแรง หลายสิบปีในประเทศไทย แม้กระทั่งในต่างประเทศเองก็มีบางท่านที่เข้าใจผิดมีความเชื่ออย่างนี้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าเราเข้าใจไปว่าพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์เนี่ย
อืม
โปรดสัตว์อยู่ในนรก โปรดสัตว์อยู่ในเปรต
ค่ะ
ในอสุรกาย ซึ่งความเข้าใจของมนุษย์โลกทั่วไปเนี่ยย่อมเกรงกลัวนรก เกรงกลัวเปรตอยู่แล้ว พอเห็นว่าพระโพธิสัตว์องค์นี้ไปโปรดสัตว์ในนั้นก็คิดว่าถ้ากราบไหว้บูชาท่านในบ้านแล้วเนี่ยจะทำให้วิญญาณอยู่ในบ้านเยอะ
ค่ะ
ภูตผีปีศาจสัตว์นรกเข้าอยู่ในบ้านเยอะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งไม่เป็นความจริง
ค่ะ
ในพระสูตรเนี่ยได้กล่าวไว้แล้วว่าหากกราบไหว้บูชา
ค่ะ
จะได้รับอานิสงส์มาก
อืม
เพราะพระโพธิสัตว์องค์นี้มีบารมีมาก ทำงานหนัก ช่วยสรรพสัตว์เยอะ มีปณิธานที่ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ เพราะฉะนั้นอานิสงส์แห่งการกราบไหว้ พระองค์ท่านเนี่ยก็ไม่มีประมาณเหมือนกัน คนทั่วไปมีความเข้าใจผิดกันไปเองว่ากราบไหว้บูชาในบ้านไม่ได้ นั้นก็ถ้าญาติโยมที่ได้ชมเทปนี้อยู่ ก็จะให้เข้าใจกันโดยทั่วกันเลยว่าที่เราเข้าใจกันสืบๆกันมาว่าบูชาท่านในบ้านไม่ได้เนี่ยเป็นความเข้าใจที่ผิดอย่างยิ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
บางคนยังกล่าวร้ายอีกว่าท่านเป็นพญายมราช ยมทูต ยมพบาล เป็นหัวหน้าผี
ค่ะ
หนักไปกว่านั้นอีกด้วยซ้ำ ซึ่งจริงแล้วเป็นความเข้าใจผิดทั้งหมด
ค่ะ
เดี๋ยวซึ่งเราก็จะอธิบายกัน เมื่อตอนที่เข้าเรื่องของพระสูตรเนาะ
ค่ะอืมและเรื่องของพระสูตรที่เกี่ยวข้องกับพระกษิติครรภ์นี่มีความยากหรือว่าความง่ายยังไงไหมคะพระอาจารย์
เจริญพรพระสูตรของพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์เนี่ยมีอยู่หลายเล่มหลายตอน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าที่ เราจะหยิบยกขึ้นมาเนี่ยเป็นพระสูตร ว่าด้วยปณิธานเมื่ออดีตชาติของพระโพธิสัตว์พระองค์นี้
ค่ะ
ว่า ชาติที่แล้วพระองค์ท่านได้เกิดเป็นใคร เกิดเป็นอะไร
ค่ะ
แล้วก็ได้ประกาศปณิธานอย่างไร
อืมค่ะ
แล้วก็กล่าวถึงบาปบุญคุณโทษ
ค่ะ
กล่าวถึงนรก กล่าวถึงสวรรค์
ค่ะ
กล่าวถึงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆ ซึ่งก็มีความสำคัญมาก
อืม
แล้วก็มี
ค่ะ
ตัวอักษรมากเหมือนกัน มีเนื้อความที่สำคัญสำคัญมาก
อืม ค่ะ ก็จะสามารถทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยนำความรู้ที่ได้จากการรับชมเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะก็คือก่อนที่ จะมีความศรัทธาเนี่ยก็จะต้องมีปัญญาตามมาด้วยเหมือนที่พระอาจารย์บอกทุกครั้งนะคะเราก็จะมาเข้าใจว่าพระปณิธานของพระโพธิสัตว์พระองค์นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ พระอาจารย์คะอันนี้นี่คือเป็นพระรูปของพระกษิติครรภ์หรือเปล่าคะที่วันนี้เรามาตั้งตรงนี้
เจริญพร
ค่ะ
นี่ก็เป็น รูปเคารพของพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ถ้าญาติโยมที่ดูเทปอยู่ ถ้ายังไม่เคยรู้จักหรือว่ายังไม่เคยเห็น ก็ให้ เห็นตรงนี้จะเห็นว่านี่เป็นพระโพธิสัตว์กษิติครรภ์
อืมค่ะ
ตามคติของมหายาน
ค่ะ
จะแต่งตัวเป็นภิกษุ แล้วก็ถือคทาในที่นี้คือคทาธุดงค์ ก็ถือดวงแก้วมณี
ค่ะ อ๋อที่อีกมือหนึ่งนี่คือเป็นดวงแก้วค่ะ
ดวงแก้วสำหรับโปรดสัตว์
ค่ะ
นี่ก็เป็นรูปของพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์
และข้างหลังที่เป็นวงกลมล่ะคะพระอาจารย์
ก็เป็นรัศมีของพระองค์ท่าน
อ๋อค่ะนี่ก็คือจะแตกต่างจากพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ที่จะมีหลายปางที่เราจะเห็นกันทั่วๆไปค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
ค่ะ
พระโพธิสัตว์กวนอิมที่มีหลายปางเนี่ย เราก็อาจจะ
ค่ะ
คิดได้ว่าที่ท่านมีหลายปางเนี่ย เพราะความนิยมของสาธุชนทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
ที่ ทำให้ท่านมีหลายๆปางขึ้นมาแต่ว่าไปแล้วตามปางต่างๆที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมคัมภีร์ก็มีอยู่
ค่ะ
พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์เท่าที่
ค่ะ
ค้นคว้าตำราก็มีอยู่6ปางเหมือนกัน
อืมค่ะพระ
6 ปางท่านเนี่ยก็คือโปรดสัตว์ทั้ง6ภูมิ
ค่ะ
เมื่อท่านจะไปโปรดสัตว์ยังเทวโลก ในหมู่เทวดาท่านก็จะไปอีกแบบหนึ่ง
อืมค่ะ
ถ้าจะไปสัตว์นรกมาโปรดสัตว์ในโลกมนุษย์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ข้อนี้เนี่ยทำให้เราทราบว่า พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ไปโปรดสัตว์ทั่ว ทุกภพทุกภูมิทุกภพ
ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงในนรกอย่างเดียว
ค่ะ
พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยท่านก็ไปโปรดสัตว์ทุกภพทุกภูมิเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ทำให้เราทราบว่าพระโพธิสัตว์จริงๆแล้วท่านไปทั่ว
ค่ะ
ที่ทางไหนมีทุกข์ท่านก็ไปหมด
จริงๆพระโพธิสัตว์แต่ละพระองค์ก็มีกุศโลบายในการที่จะสั่งสอนใช่ไหมคะพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพรคือช่วยกันโปรดสัตว์
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันโปรดสัตว์
ค่ะ
แล้วอย่างนี้พระโพธิสัตว์สองพระองค์ที่ เมื่อกี้พระอาจารย์ได้กล่าวไปจะมีความเหมือนและความต่างกันยังไงบ้างอะคะ
พระโพธิสัตว์กวนอิม
กวนอิมค่ะ
กับพระกษิติครรภ์นะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์ผู้ใหญ่ เป็นมหาโพธิสัตว์เหมือนกันที่มีปณิธานยิ่งใหญ่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยท่านก็ ยังมายกย่องสรรเสริญพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์เลย
อืมค่ะ
พระพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยดูก่อนอวโลกิเตศวร เธอนั้นเนี่ย ก็ขึ้นชื่อแล้วนะว่ามีเมตตากรุณายิ่งใหญ่ บัดนี้เธอก็ยังได้มายกย่องกษิติครรภ์อีก ในพระสูตรก็มีกล่าวไว้
อืมอันนี้คือหมายถึงว่าพระสูตรของพระกษิติครรภ์ใช่ไหมคะ
เจริญพร
ค่ะ
ว่าพระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์นี้ก็ ทำงานอยู่ ด้วยกัน
ค่ะ
แบ่งหน้าที่ภาระกันช่วยกันโปรดสัตว์เหมือนกัน
ค่ะ
แต่พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์เนี่ยเหมือนกับว่าท่านจะถูกลืมไปหน่อย
อืม
แล้วก็ถูก
ค่ะ
ความเข้าใจผิดของคนจำนวนมากหรือคนบางกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ท่านเป็นที่ น่ากลัว ไม่ค่อยกล้ากราบไหว้บูชาและเข้าใจท่านผิดๆ
อืม ค่ะเนื่องจากว่าเข้าใจกันผิดก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมในการกราบไหว้บูชาใช่ไหมคะพระอาจารย์
เจริญพร การกราบไหว้บูชาโพธิสัตว์แต่ละพระองค์ได้รับอานิสงส์มากมายมหาศาลเหมือนกันหมดนะ
ค่ะ
แต่พระโพธิสัตว์พระองค์นี้เหมือนที่กล่าวแล้วท่านมีปณิธานยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณเนี่ย
ค่ะ
เราถึงได้รับ อานิสงส์ได้รับบุญที่ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณเหมือนกัน
อืมค่ะอันนี้นี่ถ้าเผื่อเราจะเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะก็คือการที่เราจะไม่เลือกที่จะช่วยเหลือใครหรือเปล่าคะพระอาจารย์
ถูกต้องเจริญพร
ค่ะ
ง่ายๆเลยเนี่ยอย่างเช่นว่าสัปดาห์ก่อนๆเราพูดเรื่องพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์
ค่ะ
แล้วก็น้อมนำเอาความเมตตากรุณาของพระอวโลกิเตศวรมาน้อมมาปฏิบัติ คราวนี้เราได้มาพูดถึงเรื่องพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์เนี่ย ก็น้อมนำเอาปณิธานของท่านมา เอาน้อมนำมาปฏิบัติ แต่คำว่าปณิธานเนี่ย ครอบคลุมความหมายหลายอย่าง
ค่ะ
เช่นว่า ความมีปณิธานเนี่ยครอบคลุมถึงความเมตตากรุณาด้วย
อืมค่ะ
ถ้าเราไม่มีความเมตตากรุณาในจิตน่ะ เราจะไม่ตั้งปณิธานจะช่วยเหลือคนอื่น
ค่ะ อืมค่ะ
และถ้าเราไม่มีปัญญา เราก็จะไม่ตั้งปณิธานเหมือนกัน เพราะเราจะไม่รู้ว่าปณิธานที่เราตั้งไปเนี่ยจะเกิดประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นอย่างไร
ค่ะ อืมค่ะ
และถ้าเราตั้งปณิธานไปแล้วเนี่ย เราไม่บำเพ็ญจริยา เราปณิธานนั้นก็ไม่อาจจะสำเร็จได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นที่อาตมาภาพพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย จะมีทั้งปณิธาน ปัญญา กรุณา แล้วก็จริยา ก็คือพระโพธิสัตว์ทั้ง4พระองค์
ค่ะ อื
นะพระปัญชุสีเป็นปัญญานะพระสมันตภัทระเป็นจริยา
ม ค่ะ
พระอวโลกิเตศวรเป็นกรุณา
ค่ะ
และพระกษิติครรภ์เป็นปณิธาน
อืมค่ะ
พระโพธิสัตว์ทั้ง4พระองค์นี้เนี่ย
อืม
เป็นเสมือนว่า ใกล้ชิดกันมาก
ค่ะ
ผู้ที่จะปฏิบัติธรรมจะต้องน้อมนำเอาคุณธรรมของโพธิสัตว์ทั้ง4พระองค์นี้มาปฏิบัติ แต่พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์เหมือนกับว่ารวบรวมคุณธรรมของทั้ง3พระองค์นั้นไว้อยู่ที่พระองค์เองแล้ว
อืมค่ะ
ปณิธานคือผลสำเร็จ ที่รวมทุกอย่างไว้ เมื่อมีความกรุณา
อืม ค่ะ
เมื่อมีปัญญา แล้วก็นำไปปฏิบัติก็จึงเกณฑ์กลายเป็นปณิธานอย่างนี้
อืมค่ะถ้าเรามีเวลาเราก็จะกล่าวถึงพระโพธิสัตว์อีกสองพระองค์ต่อไปนะคะพระอาจารย์
เจริญพร
น้องปุ่นกระจ่างขึ้นไหมคะว่าพระกษิติครรภ์เนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้าง
ค่ะ แต่ก็รู้ถึงว่าพระโพธิสัตว์แต่ละองค์เนี่ยมีความสำคัญในด้านไหนไหนบ้างค่ะแล้วก็มีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ
ค่ะก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะได้ติดตามชมนะคะว่าพระกษิติครรภ์เนี่ยมีความสำคัญยังไงแล้วก็พระปณิธานของท่านเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะคะเพื่อที่จะได้นำความรู้แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะก็จะทำให้สังคมของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะเรียนรู้ศัพท์มหายาน
อามีถัวฝอสวัสดีค่ะ พบกับช่วงเรียนรู้ศัพท์มหายานกันเช่นเคยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้จะมีศัพท์ที่มีความหมายและความน่าสนใจเพียงใด ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ตี้ แปลว่า แผ่นดิน ตี้ แปลว่า แผ่นดิน แผ่นดินในภาษาสันสกฤต แปลว่า กสิติ จ้าง แปลว่า คัน จ้าง แปลว่า คัน คัน หมายถึง ที่เก็บรักษา ตีจั่ง แปลว่า แผ่นดิน ตีจั่ง แปลว่า แผ่นดิน แผ่นดิน อันเป็นที่เก็บรักษา เป็นพระนามของพระโพธิสัตว์กษิติครรภ์ น่าเสียดายจังเลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ เวลาก็ได้ใกล้หมดลงอีกแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกับช่วงเรียนรู้ศัพท์มหายานกันได้ใหม่ ในช่วงท้ายรายการโพธิประทีปเช่นนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ อามีถัวฝอ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ศัพท์กันแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เวลาก็ได้ใกล้หมดลงแล้ว เรามากราบลาพระอาจารย์กันเลยค่ะ และคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถามว่า กสิติ หมายถึงอะไร กสิติ หมายถึงอะไรนะคะ ผู้ที่ทราบคำตอบแล้ว ก็สามารถส่งคำตอบมาได้ที่อีเมล address photipratip@hotmail.com ค่ะ พร้อมทั้งชื่อและที่อยู่ให้ชัดเจนค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ทางรายการได้มีซีดีพระกษิติครรภ์
ฉบับการ์ตูน
เป็นฉบับการ์ตูนภาพนิ่งนะคะ
ภาษาไทย
มาแจกให้ท่านผู้ชมกันค่ะ ผู้ใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่อีเมล address photipratip@hotmail.com หรือเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ทางเราเนี่ยก็จะมอบซีดีให้นะคะ ซึ่งมีจำนวนอยู่ประมาณ 30 นะคะ แล้วก็ทางเราเนี่ยก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ในการที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะไปทำซ้ำนะคะ แต่ห้ามจำหน่ายนะคะ รบกวนนะคะ สามารถทำซ้ำได้แต่ว่าขอความกรุณานะคะ อย่าจำหน่ายนะคะ ก็สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่สนใจก็สามารถโทรศัพท์เข้ามานะคะ หรือว่าส่งชื่อแล้วก็ที่อยู่นะคะ พร้อมทั้งแจ้ง ความต้องการนะคะ มาที่ email address @pothiprateep@hotmail.com นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันแล้วก็น้องปุ่นพร้อมทั้งรายการโพธิประทีปก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
点一盏明灯，照亮黑暗，照亮大地。点一盏明灯，照亮每个人的无靠心灵。点一盏明灯，照亮每个人的希望之火。点一盏明灯。